สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอลเชิญยิ้มพูดแล้วหลังประกาศไม่ขอร่วมงานโชครถแห่เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างก็งงกันเป็นแถวหลังบอลเชิญยิ้มประกาศไม่รับงานคู่โชครถแห่จากประเด็นดังกล่าวเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า บอลเชิญยิ้มเปิดใจเคลียร์ทุกเรื่องดราม่าโชคโชคมงคลหรือโชคไทยรถแห่ทั้งเรื่องค่าตัวเกือบต่อยกันบนเวทีเรื่องเกือบชกกันที่งานหนึ่งและอีกหลายประเด็นที่งานแถลงข่าวล้อมวงมันส์เฟสติวัลเทศกาลความสนุกปลุกเศรษฐกิจไทยโดยบอลเชิญยิ้มได้กล่าวถึงเหตุที่ไม่รับงานคู่กับโชคโชคมงคลเพราะสุดทนพฤติกรรมดิสเครดิตงอแงไม่พอใจค่าตัวทั้งที่ตกลงกันแล้วอีกทั้งเอาเรื่องไปเล่าให้บุคคลที่สามฟังว่าบอลทวงบุญคุณทั้งนี้บอลเชิญยิ้มยืนยันว่าตนไม่ได้ชกใครไม่ได้วางมวยแค่ไม่พอใจเท่านั้นไม่โอเคมากมากโชครถแห่มัวแต่ห่วงถ่าย YouTube ที่ถูกเปลี่ยนสคริปต์โดยที่ไม่บอกล่วงหน้าอย่าทำกับผมแบบนี้ทำกับผมแบบนี้เพื่ออะไรทำมากี่งานแล้วส่วนเรื่องที่คนสงสัยว่าเป็นการหักหลังหรือแทงข้างหลังหรือไม่บอลเชิญยิ้มบอกว่าไม่อยากใช้คำแบบนั้นโดยโชครถแห่เปลี่ยนไปจากคนเคยคุยทุกวันหลังๆนี้ไม่ใช่แล้วไม่น่ารักแล้วไม่พูดคุยทักทายซึ่งบอลเชิญยิ้มทิ้งท้ายไว้อีกว่าผมเป็นนักแสดงไม่ได้เป็นนักมวยผมนักแสดงไม่ใช่นักเลงโดยเหตุผลที่ออกมาพูดวันนี้คืออยากระบายความในใจโชคทำตัวไม่น่ารักไม่มีมารยาทในการทำงานและเพื่อสงบข่าวลือที่ภรรยาของโชคเอาไปพูดเพราะไม่รู้พูดอะไรกับใครไปแล้วบ้างสิ่งที่ภรรยาโชคออกมาพูดทำให้บอลเสียหายจนลูกค้าเข้าใจผิดคิดว่าบอลเลือกงานทำให้ต้องออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประกาศให้รู้โดยทั่วกันว่าไม่รับงานแล้วแต่คิวงานที่รับร่วมกันจนถึงมกราก็จะทำงานกันเหมือนเดิมแต่จะพยายามคืนคิวให้ลูกค้าเพราะไม่สะดวกใจที่จะทำงานร่วมกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ